สวัสดีค่ะ ใกล้เป็นนาเป็นนาใบไม้ร่วงนะคะเขาเอิ้นนา Herbst นะคะ ตอนนี้ เริ่มเขามาแล้วกะ นี่คือ ผักของแม่ยายน้อยนะคะ นี่คือใบสาบเสือนะคะ ใบสาบเสือหรือใบหัวเสือที่กินกับก้อยเทาลาบเทานะคะ แม่น้อยก็กินกับตำแจ่วคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าบ้านนี้เขาปลูกเป็นเป็น ไม้ประดับนะคะ แต่ว่าแม่น้อยกินค่ะ นี่คือหัวเอ่อที่นอนนะคะ เห็นบ่ นี่ก็คือหน้าต่างของเราแม่น้อยจะมีแต่ผักนะคะ เคยลงให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วนี่มันนี่ต้นผักแพรวนี่มันตายไปหลายรอบแล้วแม่น้อยรดน้ำมันเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ ไอ้ขึ้นฉ่ายก็ วอดว่ายหนีบมันหลายจนมันหายใจบ่ทันนะคะ นี่กำลังกำลังผลัดใบกำลังเปลี่ยนขึ้นมาใหม่กำลังแทงยอด เห็นบ่คะนี่ผักแพรวกำลังงามกำลังโป่งขึ้นมาใหม่ค่ะแม่น้อยฟื้นมันขึ้นมาใหม่นะคะ นี่กำลังแตกเขียวเห็นบ่ เดี๋ยวแม่น้อยสิตัดนั่นตัวนี้มันสูงแล้วเดี๋ยวสิตัดแล้วก็สิลงไปเสียบอยู่ทางใต้ให้มันโป่งขึ้นมา สำหรับสะระแหน่ไทยนะคะ อันนี้ ก็ตายไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่กำลังกำลังฟื้นเห็นบ่กำลังผลิใบ แต่ก่อนนี่สีน้ำตาลเต็มนะคะ เพราะว่ามันตายไปเลย แปลกอย่างหนึ่งคือสะระแหน่ไทยนี่เวลาแม่น้อยปลูกนี่มันจะกินแต่น้ำนะ หดน้ำลงไปนี่เต็มแล้วก็ล้นมาตรงนี้ เผลอแป๊บเดียวนั่งเบิ่งทีวีเบิ่งหยังมาส่องเบิ่งน้ำบกแล้วนะคะ เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากมายนะคะสะระแหน่ไทยสิปลูกแซมกันไปนะคะ อีหยังต้นหยังต้นหยังมันก็เหน็บเห็นบ่กระถางนี่ก็สิมีใบสาบเสือแล้วก็มีใบ ผักแพรว เหน็บเหน็บไว้อะนะ นี่ก็สิเด็ด เด็ดเหน็บมันอยู่เดี๋ยวก่อน ถ่ายคลิปแล้วเอาน้ำมาหดแล้วก็สิเหน็บเหน็บเหน็บมันสำหรับอันนี้ตายแล้วค่ะบ่เหลือแล้วนะคะ ใบโหระพามันมัน ฟื้นยากมันเอามัน มันมันพอมันมันพอมันวายชีวิตนี่มันเอาออกบ่มันมันบ่ฟื้นเลยเห็นบ่พอมันตายมันตายแห้งไปเลยแต่ว่ามันบ่ได้มันทิ้งเพราะว่าเพื่อว่าดอกมันนี่หามันหล่นลงไปหามันป่งขึ้นใหม่ก็เลยก็ยังบ่ทันได้เก็บถิ่มนะคะ ก็รอเบิ่งว่าถ้ามันบ่ป่งอีหลีทิ้งไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้ามันบ่ป่งก็จั่งสิ เก็บไปเทถิ่มแล้วก็เอากระถางมาปลูกอันอื่นนะคะ นี่นะคะ ผักทุกอย่างเนี่ยที่ปลูกนี่คืออยู่ในคลิปนะคะ ที่ว่าเฮ็ดกับข้าวหรือว่าซั่นก็มานั่งกินข้าวอยู่ในเตียงแล้วก็เด็ดใส่ปากเจ้าของนะคะ นี่นะคะวิถีชีวิตง่ายๆ นอนเพิ่งตื่นนะคะอุยุอัญะที่นอนก็ยังบ่ได้เมียนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มื้อนี้นอนไปสองรอบแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะหนึ่งวิถีชีวิตบอกเล่าเรื่องราวนะคะด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ